วง aespa นะครับก็ได้มีการเซ็นสัญญาร่วมงานกับ Creative Artists Agency นะครับเป็นบริษัทเอเจนซี่ชื่อดังในอเมริกา aespa นะครับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จาก SM Entertainment นะครับได้มีการเซ็นสัญญาร่วมกับเอเจนซี่ชื่อดังในอเมริกานะครับอย่าง Creative Artists Agency นะครับเพื่อก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งของการทำกิจกรรมของวงในตลาดระดับโกลบอล ในวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับมีรายงานจากสื่อ Pollstar ถึงการเซ็นสัญญาระหว่าง aespa เกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปจากค่าย SM Entertainment ร่วมกับ Creative Artists Agency นะครับ บริษัทเอเจนซี่ชื่อดังในอเมริกา โดย Jeremy Lopez นะครับผู้บริหารของ SM Entertainment นะครับก็ได้แชร์ภาพข่าวจาก Pollstar ผ่านทาง Instagram Story ส่วนตัวของเขานะครับพร้อมกับแท็ก Instagram ของ aespa และทาง Creative Artists Agency เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับบริษัท Creative Artists Agency นะครับเป็นบริษัท Talent Agency นะครับที่ดูแลนักแสดงศิลปินและนักกีฬารายใหญ่ของอเมริกาซึ่งมีลูกค้าในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ดนตรี กีฬา โทรทัศน์ เกม และคอนเทนต์ออนไลน์ และยังเป็นพาร์ทเนอร์ร่วมกับ SM Entertainment ในการดูแลการทำกิจกรรมในระดับโกลบอลนะครับของ Super M และ NCT 127 อีกด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ถือว่า aespa นะครับเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆเลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย